ไหนคือผมจะไม่ได้ไปเจิมที่วัดนะครับ
เดี๋ยวไปนึงไปนึง เดี๋ยวก็ เก็บก่อน
โอ้ย พ่อเต็มพ่อเก่งวันนี้ พ่อเจิมรถให้นะครับ
ไปเออเลื่อนไปเลย
อันนี้คือผมจะไม่ได้ไปวัดด้วยในการเจิม
เข้าใจอยู่เข้าใจ
มัน
เอ่อ
อยู่รับ
ตึกตึก
รถคันนี้
รับช่ออยู่รับช่อกำลัง
ตักตักสร้างมาตามใจคักแท้นอนางเอ๋ย
เอ่อผมก็เลยก็ จะไปนั่ง เจิมรถ
เคยเป็นคนใช้ไหมมาและถือใจเสยเมื่อใดพบเจ้า
ไปนั่งรถให้แล้วกันเพราะ
คนคืออายทรงโจรแต่ใจอ่อนโยนขอวอนนอนเบา อยากได้เจ้าเป็นแฟนจับมือควงแขนคือทรงสิเข้าใจ
เปิดอัตโนมัติ ก่อนเนาะ
เลยแต่งมาเป็นเพลงให้มันมาแลงแนวเพลงอินดี้
เปิดอัตโนมัติ
หมดทั้งใจที่มียกให้คนดีพร้อมนามสกุล
ไม่ไม่ไม่เพื่อน
ลุ้นว่าเธอสิมักคักหรือเธอบ่มักหักพร้อมใบสมัครคักทั้งใจบ่คักลู
เอาไม่ไม่ไม่เอา เอาเอาไม่ไม่ เอา นับนับ
ฝากเพลงนี้ให้ลมชอยต่อยนางคอยใจบางบางของน้องพองโต
ถ้าเป็นไม่ไปต้อง
เปิดรับอายเข้าไปในใจเป็นไปได้ไหมเป็นอายได้บ่สิดูแลบ่ให้ล้นขาดยังเพียงแค่นางสั่งมาอายสิหามัน
เออ ขิงมาเป็นไล่อ่ะ
นี่มาปังว่ารถคันนี้แหละ
ให้พอ
ต่อไปกูจะได้ไปงานละ
ใจ เจ้า
โอเค
ฝากคำหากให้ลอยลมล่องไปพร้อมกับความห่วงใยจากใครคนหนึ่งส่งไปถึงหากเพลงนี้ดังขอให้เจ้าจง
อาจารย์ปายเจิม
เขาเขาเจิมรถพี่
ฟังตั้งใจเด้อลา
เขาเจิมรถ พี่เขาเจิมรถเขาเจิมรถ
ว่าทุกคำที่เขียนมาจากความรู้สึกขอสารภาพให้เธอได้รู้ว่าใจดวงนี้มันมีแต่อยู่คู่
อยากจะบอกว่านี่แหละ รถคันนี้ ที่ได้มา กูไม่ได้ซื้อจริงหรอก
แน่
เหมือนกัน
ผ่อนมากันตรงนี้แหละ
เด้ อนอ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือรถคันนี้
นางเอ๋
ทั้งนี้ทั้งนั้นคือรถคันนี้ที่ได้มาก็เป็นน้ำมันน้ำแรงก็จริงแต่ว่า
ย
ก็เพราะแม่ปลายด้วยครับถึงได้รถคันนี้มาแม่ปลายก็เอารถ คันนี้ต้องกับพ่อกับแม่พี่พี่ออนแล้วก็แม่ปลาย
มันตึกตึกตักตักมาตามใจคักเธอนอนและนางเอ้ยเคยเป็นคนใช่ไหมมาถือใจเสยและเมื่อได้พบนาง
เดี๋ยวนั่งข้างหลังข้างหลังเพื่อนนั่งหลังเพื่อน
คนผู้ให้ทรงจนแต่ใจอ่อนโยนหัวใจลองเปิดบางคันได้เจ้าเป็นแฟนจับมือของแขนคือทรงสิเขาชาเลยแต่งมาเป็นเพลงให้มันบรรเลงในเพลงดอกอินดี้หมดทั้งใจที่มีมอบให้คนดีที่พร้อมจะเคียงข้างไม่เหมือนราชการหรอกก็พี่ไม่มีวันหยุด
ถือซะว่าเป็นรถของแม่ปลายด้วยนะ พับขึ้นข้างหลังเพื่อน เนี่ยมันมีนี้ด้วยนะมึงนี่ เวลาเข้าเวลาปิดปั๊บ
ที่เธอคนนี้ไม่เข้าใจจะพูดอีกที
มันจะพับเข้า เอากดกดเลยเพื่อนกดเลย
ฝากเพลงนี้ให้ลมชอยต่อยนางคอยใจบางบางของน้องพองโตเปิดรับอายเข้าไปในใจเป็นไปได้ไหมเป็นอายได้บ
โอ้ย เอ อ เห็นไหม กดออกกดออกค้างไว้ค้างไว้
สิดูแลบ่ให้
โอ้เปิดเปิดมือแล้วบัดนี้
ขาด เพียง
อ่ะปิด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 
อ้าปิดปิดปิดบัดนี้
มาอายสิหามันให้พอ
จากฝั่งโน้น
ให้พอ
เออ
ใจเจ้า
โอ้
ฝากคำหักให้ลอยลม
สบายเลยเพื่อน
นั่งโคตรฟินอ่ะเปิดเธอทุกได้ไหมเนี่ย
ลงไปพร้อมกับความห่วงใยจากใครคนหนึ่งส่งไปถึงหากเพลงนี้ดังขอให้
ได้ ยัง
โอ้โห
เจ้าจงฟังตั้งใจเดินลาว่าทุกคำที่เขียนมาจากทุกความรู้สึกเขาสารภาพให้เธอได้รู้ใจดวงนี้มันมีแต่อยู่ หูแน่ เดินนอน นางเอ๋ย
อะไรครับ กินเปิด เอาอวยพรให้เพื่อนอวยพรให้
บอกเขารอแป๊บหนึ่ง
ไปไหม อวยพรให้เพื่อน
ก็ยินดีด้วยนะครับยินดีกับ อ่าความสุขสำเร็จของประตูเอ้ย
ไอ เป็นเป็นประโยชน์หน่อยไหม ก็
เป็นประโยชน์
อ่า รับพรนะลูกนะ
เออ
ก็ ยินดีด้วยนะครับ
เอา เออ
ยินดีด้วยกับอ่า
เออ
ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งขั้นแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้คือรถของผู้บริหารเลยนี่ดูมาตรการแต่งตัวครับนี่คือนักธุรกิจใหม่ไฟแรงครับตอนนี้ก็
เออ
ถือว่าเป็น อ่าชื่อมีชื่อยังครับ
ยังเลยครับ อย่าตั้งนะ เกี่ยวอะไรนะ
ก็ขอให้หอมเงินหอมทองเฮงๆปังๆนะครับเดินทาง
ครับ ทั้งสองคนแหละทั้งสองคนแหละ
เดินทางไปไหนก็ขอให้อ่าปลอดภัยทุกๆเส้นทางเลยนะครับยินดีด้วยยินดีกับเพื่อนด้วยกับรถคันใหม่รถคู่ใจถือว่า
ครับเพื่อน ครับ
เอ่อของ
เอาไว้ไปทำงานทำงานทำงานใช่
เอ่อไว้ไปทำงานไปทำงานรถรถ รถคันนี้ก็คือไปทำงานเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะไปหนทางไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนหลงมีแต่คนชอบเลยนะครับยินดีด้วยกับรถระบบไฮดรอลิก
ใช่ ครับ ครับ เออ
เออเป็นรถคันแรกของประเทศไทยใช่ไหมครับ
ก็ใช่ใช่ครับเพราะว่ามันผมไม่รู้เหมือนกันเขาบอกมาอย่างนี้
อืม เลยเลยโอเคยินดีด้วยนะครับ
โอเคเพื่อนขอบคุณมาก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 เออเออเออแล้วไปงานไปงาน
อ่า ปัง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  โอ้ดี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 
ไปครับ
เอาครับเนี่ย
<laughs> ลองดูไปลองดู
ผมมาผู้เดียวกันไหน
เนี่ย
ขอบคุณไปด้วยครับจากวันรับชอบไปไปนะครับได้น้ำส้มไปด้วยเออแล้วก็ได้ได้
ความปลาผอง
ได้ได้อะไรด้วยนะเข้าไปแรกๆแชร์เน็ตด้วยครับเน็ตลืมเติมเน็ต
ได้แชร์เน็ต คนอะไรไม่เติมเน็ต
ครับ
ปะ
นี่ขอบคุณพี่ๆที่มายืนให้กำลังใจด้วย
อ่า
ครับไปเพื่อน
ยินดีนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนประตูให้เดี๋ยวผมเปลี่ยนประตูให้เชิญเชิญเชิญ
รับรับช่อต่อสู้ๆสู้ๆ
ขับรถคันละกี่ล้านไม่มีเน็ตครับ
เอาลืมลืมนุกนุก
อะไรอะไร เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเหรอ เอาเหรอเหรอเหรอ
เขายังไม่จบคลิป
เอาไปไปไปเดินทางปลอดภัยเพื่อน
นึกว่าจบคลิปไปแล้ว
เอาได้ปิดประตูให้ รถกระจกข้างในจ้ะ
ยังขับโบเป็นยังขับโบเป็น
บาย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 เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
เอา เอาไปไหนแล้วอ่ะ เปิดกระจกเข้าไปเป็น ไปหรือยัง ไปหรือยัง
เก็บเพื่อนเอาของมาไหม
จ่ายให้แล้วเหรอ
<laughs>
อ้าวโอเค
เอาไปหน่อยแม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ของผู้ใดวะ